สวัสดีครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับ วันนี้ขอพูดเป็นภาษากลางนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับของนครราชสีมาครับโคราชบ้านเรานะครับผม อ่าสถานที่ตั้งนะครับ ตรงนี้เป็นฟาร์มดอกไม้ที่โอ้โหพี่น้องดูดูดูครับ มันสวยงามเหมือนกับเราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ดูดูชุดของแต่ละคนช่วงนี้เป็นหน้าหนาวครับ ดูดูครับโอ้โหบรรยากาศนะครับ และอยู่สำคัญนะครับ ติดถนนมิตรภาพครับพี่น้อง ขึ้นมาจากถ้ามาจากกรุงเทพนะครับสระบุรีนะครับ มวกเหล็กปากช่องขึ้นมา เยื้องๆกันกับ โชคชัยนะครับ เลยโชคชัยมานิดนึงนะครับ ท่านที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่ต้องแวะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่ นี่ครับบอกสถานที่ก่อนโตเกียวฟาร์มปักหมุดมาได้เลยอุ้ย โตเกียวฟาร์มครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เพราะว่าคนเข้าถึงได้เยอะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ถนนมิตรภาพ คือมองมานี่จะเห็นเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ครับ ที่จอดรถประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะครับโอ้ยพี่น้องทำไมมันกว้างขวางอะไรได้ขนาดนี้ แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้นะครับ คนที่กำลังหาที่เที่ยวปีใหม่นะครับ คุณไม่ต้องขับรถขึ้นมอขึ้นภูเขาขึ้นอะไร คุณมาจอดรถตรงนี้ได้ทุกบรรยากาศเลย เหมือนกับไปประเทศญี่ปุ่น สวยงามมากครับ นี่ครับ ติดถนนใหญ่ครับ มองเห็นจากถนนใหญ่นะครับ ดูสิโอ้ยผมชอบมุมนี้มากๆเลย มุมนี้เป็นมุมที่ โอ้โหผมถ่ายแล้วผมรู้สึกประทับใจเหมือนผมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับโตเกียวฟาร์มนี่ คือเป็นฟาร์มที่สมบูรณ์แบบมากที่จริงฟาร์มดอกไม้เนี่ยมันมีหลายฟาร์มนะครับ แต่ฟาร์มนี้ถือว่าช่วงนี้ถึงประมาณหลังปีใหม่เนี่ย คุณยังจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม ดูครับดูโอ้ย บรรยากาศอะไรมันจะได้ขนาดนี้ดูโคมไฟครับ ติดถนนยาวไปพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ครับ เดินเซลฟี่กันให้ขาสั่นเลยครับพี่น้อง อืมนี่ทุกมุมทุกบรรยากาศนะครับ เขาตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆ แล้วก็การดูแลนี่ครับ ตอนแรกผมว่าจะถ่ายแม่ค้านะแม่ค้าสวยมากเลย แม่ค้าสวยมากครับ แต่ว่านี้ลมแรงมากๆ บรรยากาศไม่ให้นะครับโอ้โห นี่ดูทุกมุม ทุกคนที่ถ่ายอยู่ในบริเวณนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีความสุขนะผมก็ได้เซลฟี่ไป ประมาณเกือบร้อยรูปครับตรงเนี้ย แต่ได้รูปเดียว <laughs> ลง YouTube ได้รูปเดียวนี่ครับความสวยงามนะครับ คนที่มาตรงนี้บรรยากาศมันหน้าหนาวก็จะใส่ใส่ใส่เสื้อแบบ เสื้อแขนยาวเสื้ออะไรนะครับ มันเหมือนกับ บรรยากาศเหมือนผมไปเที่ยวตอนไปเที่ยวเกาหลีเลยนี่ครับ อาหารอาหารเพียบครับ โตเกียวมีทั้งข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ ห้องน้ำนี่บรรยากาศโอ้ห้องน้ำยังสวยครับ ผมเข้าไปห้องน้ำยังสวยนะแต่ไม่อยากถ่ายเข้าไปใกล้ๆครับ นี่ทางเดินสะอาดสะอ้านครับ ทางเดินสะอาดสะอ้าน ลมแรงๆจากภูเขาระหว่างช่องเขาเนี่ยโอ้โหทำให้เรา เนี่ยดูโคมไฟดูโคมไฟโคมไฟ ลมแรงขนาดไหนนี่ครับ ดอกไม้ที่เขาจัดเป็นระเบียบ คือที่อื่นก็มีผมยอมรับนะครับ แต่ที่นี่นะคนเข้าถึงได้ราคาเข้าชมแค่คนละเจ็ดสิบบาทครับ ราคาเข้าชมแค่คนละเจ็ดสิบบาทไม่แพงครับไม่แพง สำหรับการที่เขาจัดสวนในยี่สิบไร่ให้เราได้เข้าชมได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันอลังการมากๆที่อื่นนี่มีถ้าบรรยากาศแบบเดียวกันราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ที่นี่ถูกมากเจ็ดสิบบาท ดูสิครับดูสิครับโอ้โหดอกไม้ จริงๆแล้วมันกว้างมากนะนี่ผมถ่ายให้ดูแค่ แค่ช่วงหนึ่งแค่ช่วงหนึ่งผมก็เดินไม่สุดเหมือนกันขาเริ่มสั่นนะครับมันหนาว นี่ครับบรรยากาศโอ้มีหลากหลายสีสัน คนไหนที่ชอบเป็นสายเซลฟี่นะครับสายเซลฟี่สาย TikTok ครับ เชิญได้เลยครับอยู่ตรงเส้นสองสี่นะครับเส้นสองสี่เฮ้ยไม่ใช่เส้นสองสี่เส้นสองสี่มันทางบ้านผมแล้ว อันนี้มันเส้นมิตรภาพครับเส้นมิตรภาพที่คนจะเที่ยวเขาใหญ่คนจะมาเที่ยวแถวฟาร์มโชคชัยนะครับฟาร์มโชคชัยเขาใหญ่ ก็จะมาเจอตรงนี้ครับตรงนี้จะอยู่ซ้ายมือนะครับเลยฟาร์มโชคชัยออกมานะครับไม่ไกลครับผมไม่ไกลถ้ามาจากกรุงเทพ นี่ครับเขาน่าจะอ่านว่าโตเกียวผมผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับป้ายที่อยู่หน้าร้านเลยครับ นี่ดอกไม้นี่ยังจะบานได้อีกนะครับยังจะบานได้อีกในช่วงที่คนกำลังจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ครับเหนื่อยเหนื่อยจากการขับรถก็สามารถแวะเซลฟี่ได้ก่อนครับอาหารเครื่องดื่มมีสเต็กแค่เก้าสิบเก้าบาท บรรยากาศดูดูพี่น้องบรรยากาศ โอ้โห ผมเห็นมีรถทุกทุกประเภทที่จอดในนี้ได้เลยเพราะว่าคนแวะผ่านทางเนี่ยกว่าจะผ่านตรงนี้ได้ประมาณ ประมาณถึงสองร้อยเมตรได้นะครับเขาก็เลยหยุดหยุดทัน หยุดเพื่อจะเข้ามาดูได้ทันนะครับเพราะว่าทางเข้าอยู่ทางสุดเลยผมก็เกือบจะเลยไปแล้วแล้วก็สะดุดตาก็เลยเข้ามาดูนี่มีรถไฟด้วย รถไฟจะวิ่งผ่านนี่ตลอดนะครับอันนี้เป็นหัวรถจักรนะครับอืม นี่คือบรรยากาศที่งดงามนะครับที่ผมช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรวันนี้ขอพูดเป็นภาษากลางนะครับจะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอันดับหนึ่งของบ่าวศักดิ์ศรีในใจของบ่าวศักดิ์ศรีเลยนะครับถือว่าเป็นโอ้ยสวย ดอกไม้สวยมาก นี่นะครับอืมบรรยากาศนี่ยังเหลืออีกหลายบรรยากาศนะครับ สำหรับวันนี้เอออยากจะถ่ายให้ดูอีกเยอะแยะเลยครับ ครับจริงๆแล้วก็ยังอยากถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกเยอะนะครับแต่ว่าต้องเดินทางกลับอุบลราชธานีบ้านเฮาครับพี่น้องก็เลยถ่ายแค่นี้ให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับเข้าถึงได้ราคาไม่แพง เครื่องดื่มเพียบพร้อมนะครับมีเครื่องดื่มตกใจด้วยว้ายนะครับขายด้วยสถานที่นี้สวยงามมากแวะชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการเกษตรสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไปเที่ยวกันได้นะครับสวยงามมาก